โอ้โห อะไรกันเนี่ยบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ลูกฉันดูสภาพสิ เห็นแล้วเหนื่อยมาก ทั้งขนมทั้งนมหกเลอะเทอะสกปรกไปหมด ต้องมาทำความสะอาดวันละหลายหลายรอบเนี่ย ดีนะที่แม่ตัดสินใจซื้อไม้ม็อบนี้มา เพราะเขาใช้งานง่ายสะดวกสบายถูกใจแม่มาก ก็เขามีเทคโนโลยีช่วยทำความสะอาดผ้าแยกสิ่งสกปรก แค่ยกไม้ขึ้นลงเบาๆแบบเนี้ย ด้วยความเร็วเขาเนี่ยจะทำให้เป็นการปั่นหมาดทุกครั้ง ดูสิ คราบนมที่ถูไปเมื่อกี้ไม่มีแล้วสะอาดมาก แบบไม่ทิ้งคราบไว้เลยอะอะดูผ้าถูไม่มีคราบไม่ทิ้งกลิ่นนมที่ถูไปเมื่อกี้เหลืออยู่เลยนะทุกคน พอเอามาถูเศษขนมใหม่อีกครั้งก็สะอาดไปอีก ดีจริงอะแบบนี้ก็สบายถูได้วันละหลายๆรอบเลยแหมจะบอกว่าทุ่นแรงแม่ไปได้เยอะเลย มาเดี๋ยวยังไงลูกเนี่ยก็ทำหกเลอะเทอะอีกอยู่ดี ขอวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยเอาน้ำสกปรกเนี่ยไปทิ้งทีเดียว
ไม่เสียดายเลยที่ตัดสินใจ เอฟ มาเลี้ยงลูกคนเดียวทำอะไรคนเดียวพอมีตัวช่วยแบบนี้ก็เบาแรงแม่เหมาะมากสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กๆนะไม่ต้องทนปวดหัวอีกต่อไปใช้งานง่ายไม่เปลืองแรงแบบนี้จะหกเลอะเทอะอีกสักกี่ทีแม่ก็ไม่มีบ่นเลยค่ะตัวช่วยแม่ๆที่ต้องมีในยุคนี้เลยราคาก็สบายกระเป๋าด้วยนะปกติเซตนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลดเหลือเพียงเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นและยังจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็มีไม่บวกเพิ่มค่ะคุ้มมากจัดเลย